นี่มาเอาบะฮุ่งไปใส่งาน ว่าข้าเดียวบะฮุ่งไงเมื่อเป็นก้อนเมื่อหรอ
มีพี่หยากหลายพี่น้องเลย นี่แหละมาบ้านสวน
ไปเก็บผักเก็บ หญ้าเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดแนวกินตัว
มาเห็นมะเขืองามงาม
กินกับก้อยแม่
แมน
ผักก็สดๆ
ในห้อยบอกกินกล้วยกินกล้วยว่าสันว่า โอ้ย กันขั้นว่านะขั้นว่าสิกินกล้วยอีหลีกะอย่าสว่ากันเด้อ
ปรุงเลยครับผม ปรุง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 โอ้ยยุ่งหลายคำว่ายุ่งหลายอย่างขนาดเลย โอ
เกลือ้ชูรส
ยบ้านสวนนี่ก็ดีอย่างอยู่ครับผมแต่
พริกป่น
หักยุ่งหลายคัก
พริกป่นยายนุ่งสิเป็นเน้นลูกโดดพุ่นเด้อพ่อเอ้ย
จัดไปรวดนักๆไปเลยครับผมอืมนั่นละ
หน่วยงามงามพ่อ
ออกเผ็ดๆอืมออกเค็มนิดๆรสจัดๆอำลำพ่อบ่ต้องนี่
บ่ อำลำกับพ่อเนาะพ่อเนาะ
จริงๆแล้วจะก้อยบักนาวอยู่เด้อมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเอาดีมากแล้วก็สิอำลำละ แต่บ่ต้องหนัก
นี่ก้อยแห้งนะพ่อเนาะ
เอาก้อยแห้งเอา อืม อ่ะยุงกัดใหญ่เหรอเอา
ไอ้ยุ่งกัด
ยุงหัวหญ้าครับผม
ยุ่งหัวหยามีแต่ตัวใหญ่
ตัว ตัวซ้ำแมงวันเนี่ย โคตรโค
อยากได้อันนั้น สิมาเก็บบักฮุงไปตำงานมื้ออื่น
งาน
โรงงานเพิ่นกินเลี้ยงยายน้องรับเหมาเพิ่น
ตามภาษาคนค้าขายครับผมมีหยังกะ เพิ่นสั่งมาเฮาก็จัดหาให้ครับผม
แมน
บ่กันบ่เหนือบากว่าแรง
แมนจ้าแมน โอ้ย สุดยอดแล้วความ หอมห่วยๆเอาอีกจักหน่อยกันนะพ่อเอ้ย
เอาข้าวคั่วสีหลายๆโลดในห้อยมาข้าวคั่ว
แมน พ่อเก็บบักพริกกันบ่
เรียบร้อยมาหมดแล้วทุกอย่างเบิดแล้วผักเผือกเก็บมาหมดแล้ว ผักมีพี่หญ้า เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา จัดไป
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ของก็เตรียมมาจากร้านเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมไหม อ่า
บ่ได้มาเก็บบักเขือโดนแล้วเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่กินกับก้อยคือสิแซ่บ
อืม
ไปพ่อ หาหมอกินนะพ่อบัดนี้
มาจัด จัดพระเขามาก่อนที่ยุ่งที่ออกมาหาม
มันกัด
โอ้ยไปเลย สวัสดีคร
สวัสดีจ้า <laughs>
ั บผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม มาบ้านสวนมื้อนี้ โอ
เดี๋ยวเอามานี่ก่อน
้ ท่านผู้ชมครับฝนตกอยู่กรุงเทพเด้
ฝนตก
มื้อนี้วันเสาร์วันศุกร์อ่าที่
มีแต่ว่าคือเอาคักเอาแน่แท้เมื่อคืนฝนทื่นมา
ที่สิบสามเนาะ
ของมันบ่ตกแรงเนาะพ่อเนาะ
อืม ครับผม
หน่อไม้กำลังสวดจังพองจังแห้งงามงาม
เออ แล้วมาเก็บบักหุ่งพร้อม
ถูก ถูกฝน
อะบ่นี่
มื้ออื่นไปงานเลี้ยงเขาเจ้าสั่งส้มตำหลายก็เลยมาเอาสดสดเนาะพ่อเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็มีนมย่าง คอหมูย่าง เนื้อย่างปนเปกันไป แต่ที่แน่ๆขาดก้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เห็นบักพริกงาม
มาบักพริก
คันมาบ้านสวนต้องได้กินก้อย
บักพริกบักเขือ โอ้โฮเก็บสดๆว้าวมาไผทันได้ลุกกินข้าวมาลุกมาเด้ออย่านอนอย่านอนอย่านอน
<laughs> อย่านอนลุกลุกลุกติ <laughs> มา
อืม
แซ่บๆนำกันพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
อืม
อืออืมตั้งใจมาแล้ว
อืม
ต้องกินให้มันแซ่บอืม
เฮ็ดชีวิตนี่กระฉับกระเฉงอืม
อืม
อืมเนื้อย่างนมย่างแจ่วขมๆ
อืม จะแข็งเก็บเก็บสดๆนำพ่อเนาะ
อืมอืมครับ
อืมเสือย่างติดมันอืมคือเก็บบักแข้งมาหน่อยพ่อ
อือมันมีส่ำนั้น
พ่อ
ปีนี้เพลี้ยลงบักแข้งหลาย
พ่อ
เราบ่ได้ฉีดยาเนาะสวนเรา
คันฝนลงแล้วเพลี้ยมันก็ตาย
อืม
อืมแซ่บมันดี <laughs> เสือย่างไหมอยู่ร้านก็ให้แต่ลูกค้ากินเจ้าของก็บ่ค่อยได้มีเวลา
อืม นี่
ตั้งใจสิมากินคักๆ <laughs>
ออกจากร้านมาก็มาพักผ่อนอย่าอยู่กับที่หลายครับผมเปลี่ยนสถานที่อยู่กับที่ก็น่าเบื่อ
เพิ่นว่าสองตายายนี่กินเป็นตาดิบบ่ว่าซั้นกินเป็นทุกอย่างแต่ว่า
ทุกอย่างบ่รู้
คันมาจั่งซี้เห็นผักเห็นนี่งามก็คิดอยากก้อย
แล้วแต่สถานการณ์
<laughs>
มันก็เอาเนื้อมาสิเฮ็ดลาบสู่กินเด้อเปลี่ยนแผน
<laughs> เปลี่ยนแผนเป็นก้อยจ่อย <laughs>
อืม เห็นบักพริกเห็นนี่ว้า ก้อยกินกับพริกขี้หนูเข้ากัน มันเผ็ดบ่โดน
อืม
บ่คือพริกอืมส้มตำบ่พริกหน่วยใหญ่ หรือพริกจินดาโอ้เผ็ดโดนเผ็ดทรมาน
ครับ
คันไผ
อืม <chuckles>
บ่อยากกิน ก้อยแบบเลือดหลายก็เอาเลือดน้อยๆก็ได้ครับผม
ก้อยแห้งๆอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก้อยแห้งๆจั่งซี้คือนายฮ้อยกิน ขมนิดๆอืม เอาแจ่วขมมาพร้อม
อืม คำใจกินข้าว <laughs> ย่าน
คันไผ คันไผอยากกินก็ ไปกินอยู่ร้านก็ได้ครับผม อืม รสชาติความขมความแซ่บมันเป็นแบบใด บางคนบ่เคยกินขม พอมาร้าน
แต่มื้อนี้ก็ลองได้เด้อล่ะพ่อหมดตั้งสองถ้วย <laughs> แจ่วขม
อืม พอ พอมาร้านนายฮ้อยก็กินเป็น
อืม
แนะนำให้กิน
เปรี้ยวบ่เอาเลย
อืม บางคน เว้าภาษาภาคกลางจ้อยจ้อยจ้อยผมไม่กินขมเป็นอันขาด
<laughs>
ซัดขมเข้าไป อั่นมาวันหลังทำแบบนี้นะเพิ่นว่า ผมเลิกกินแล้วเปรี้ยวเพิ่นว่าอ๋อ
คนมีอายุแล้วส่วนมากจะติดขม
อืม กินขมเพื่อว่าเราสิได้กินข้าวแซ่บเพราะว่า พออายุหลายหลาย ลิ้นเราก็ ชินชากับ เอ่อพวกรสจัดจัดมาแล้วนะ คันเรามากินขมนี่ มันสิให้เราเจริญอาหาร ลองกินเบิ่งเด้อ ถ้าไผบ่เคยกิน
เอ้า ปลูกวันอาทิตย์ก่อนเก็บมากินแล้ว
อืม ถูกน้ำมีน้ำมีดิน
<laughs>
ดินงาม ดินกรุงเทพนี่ปลูกหยังก็ขึ้น ยกเว้น
คือสิจ่มเนาะโอ๊ยปลูกมื้อวานก็มากินอีกแล้วติ
ย ยกเว้นข้าวสุก บ่ขึ้น
อืม เก็บเอายอดกฐินมาเพราะยายนงปวดแอว
มีเบิดสะเดาคงสะเดาแขกพี่น้อง ยอดกฐิน บ่ได้ล้างน้ำเลยนี่ กินเลย
ยังมาเว้าให้พี่น้องฟังอยู่
อืม
<laughs>
บ่มีอะ
มันอยู่ไกล ถนนไกล นี่อยู่มันมีแต่ป่าอย่างเดียว อืม เก็บอันนี้ไปให้ลูกค้านำเด้อมื้ออื่นเด้อ อืม
เก็บแล้ว
อืมเก็บแล้วบ่
อยู่บ้านก็หลาย
อืม
บางคนว่าสองตายายนี่บ่เบื่อบ่กินแต่กับแนวเก่าเก่า จักครับผม มันบ่เบื่อเดะมันซื่อซื่ออยู่
คันผักหลายๆนี่คิดพ้อแต่ลาบแต่ก้อย
อืม อืม มันก็ม่วนไปในการกิน นำบ่อยากอย่างอื่นน่ะ อย่างอื่นก็กินได้อยู่ แต่บ่ได้ว่านี่ดอก แต่กินบ่ได้ดู๋ส่ำนี้
<laughs> เนื้อมันงามนะ
มันเป็นเนื้อสัน เพราะเราเฮ็ดก้อยมันสิแข็งโจโคเลย เลือดแทบสิบ่ได้ใส่
เราไปเลือกเองเราก็กินสบายใจเดะพ่อ
แม่น เราเลือกได้ตามใจเรา เนื้อส่วนนั้นส่วนนี้เอามาเฮ็ด
อืม
อืม บักเขือ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว เดี๋ยว นั่นก็พากันกลับบ้าน
นั่งกินข้าวมื้อเดียวบ่แม่นหยังยายนงปวดแอว <laughs> ก็เลยค้ำ
อีกหน่อยก็มื้อพากันเมือบ้าน ช่วงนี้รถหลายพี่น้อง ขับรถระมัดระวังนะ ช่วงนี้เทศกาลการฉลอง
บางโรงเริ่มหยุดแล้วเดะพ่อ
แม่น
แม่นเพิ่นก็เริ่มกลับบ้านแล้ว
บางอันนี่ก็พากันกินเหล้ากินยาให้ระวังพี่น้อง
จ้ะ
ลูกหลานก็ดาย
ขับรถให้มันระมังไปยามใดฮอดยามใดก็บ้านเราคือเก่า
อืม ขับรถในกรุงเทพนั่นแหล้ว เที่ยวดึกเที่ยวดื่นขับรถ ไปตลาดเห็นเกือบทุกมื้อ มันได้เมือบ้านหาพ่อแม่ซะเกิน
เอ้ามันก็ตา <laughs> จนบ่อายกล้องเนาะยุงก็ได้ <chuckles>
อืมสิไปย้าน
อืม
นั่งกินข้าวอยู่เขาเลยว่าข้อยเป็นลิงกังยุกยิกยุกยิกว่ะเฮ้ยยุงหลาย
<chuckles> มันใครก็เอิ่นยุงลายอยู่ดอกค่ะ
มันเป็นป่า
อืม
เพราะว่าเราไปเก็บพริกเก็บผักจำไปปลูกมัน
แตกวือเลยติ
อืมหัวปานเพิ่งแต่ว่าคันดึกอีหลีก็บ่มีเด้พี่น้อง
แม่น
อืมประมาณสองทุ่มกว่าๆก็บ่มีมีแต่ตอนหัวค่ำกับจั่งซี้พอเขากินข้าวจักห้าโมงแลงจักเพิ่นมาแต่ไสบ้านนอกเรามันยุงลายเนาะ
แม่น
เบิดมื้อเบิดวันนอนอยู่บ้านยังกางมุ้ง
เอาจ้ำเฮ็ดหยัง บ่แม่นป่น
หือ แม่นอยากเมี่ยงให้มันเข้ากันนะเมี่ยงก้อยให้มันเข้ากับพริกคันบ่จ้ำมันบ่กินเนาะสมัยกี้ก็จ้ำหั้นล่ะย้านย้านมันเบิดตีมือไว้ก้อยน้อยน้อยเนาะ
คุยแล้วเป็นหยัง
ซื้อมาพูดละห้าพูดละยี่สิบห้าบาท
โอ้มันได้หลายเดะล่ะ
ก้อยส่ำนี้เหลือก็ไปต้ม
ขนาดกระดูกก็อ่อมอีกต่างหากเด้อพ่อ
อืมบาดนี้ย้านมันเบิดนี่พี่น้องสิสาธิตให้สมัยเจ้าของจ้ำจั่งซี้อีหลีเดะบ่แม่นเว้าโพดเดะไผสิมาพรวดพรวดพรวดลาวใส่นี่สึกฝ่ามือคนข้างเคียง
<laughs>
มันคือกินโป่มเหรอยามทุกข์ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งยามพอมีอยู่มีกินก็อีกแบบหนึ่งครับผมเดี๋ยวนี้ทุกข์หลายกว่าสุขซุมื้อนี้คนเราแม่นกี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือมีความสุขบ่ได้กินหยังหลาย
อืม อิ่มแล้วเด้บัดนี้พ่อ ไอ้น้อง
กินตั่วก้อยจนเบิดล่ะ
<laughs>
กินไปคุยไป
เนื้อย่างไว้ท่าหลานน้อย
อืม
<chuckles>
อืม
ก้อยมื้อละ
นี่ครับผม
<clears throat>
แซ่บอืม
อันน้อยมันมักกินย่าง
อย่าว่าเว้าหลายเด้อบางคน
<laughs> นายฮ้อยเว้าหลายติ <laughs> คันบ่เว้าก็บ่ได้ม่วน
อืม คันสิกินข้าวซื่อๆว่าคือเงียบแท้วะ
<laughs> เว้านัวหัวม่วนกัน
อืมกินข้าวไปพร้อมเว้ากันไปนำน่ะก็ได้เว้าก็ได้เว้า
ยามอยู่ร้านบ่ได้เว้าอิหยังมีแต่อันนี้แหน่อันนี้แหน่เอออันนี้โต๊ะนี้อันนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้ <laughs> ยายนงกับนายฮ้อยก็บ่ได้เว้ากันคือกันมีแต่โต๊ะนี้เอานี่โต๊ะนี้เอานี่
ก็ได้เว้า เวลาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
<laughs> อยู่จั่งซั้น
เอาล่ะครับผมใกล้ปีใหม่แล้วจั่งใดก็ ดูแลสุขภาพให้มันถึงปีใหม่เด้อ
ถึงอยู่แล้ว
อืมมันเมาเหล้าอยู่กรุงเทพแล้วบ่ได้เมือบ้านเด้
<laughs> ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้มีความสุขหลายๆ
ครับผม
ยิ่ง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 ขึ้นจ้าปีหน้าปีหน้าปีหน้า
สู่ทุกคนล่ะครับผมมีเงินล่ำซ้ำล่ำซ้ำ โบนงโบนัสก็ให้ถึงพ่อแม่นั่นล่ะ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านสำหรับคนที่ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่บ้านลุกขึ้นมากินข้าว
มามื้อนี้พากินก้อยกับย่าง <laughs>
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า